อ้าวสวัสดีครับพี่ดาวสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
พี่หัวด้วย
เอ้าโอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าชอบกินอาหารอิตาลีหาซื้ออาหารอิตาลีมาให้กินเลย
โอ้โห
นี่น่ากินทั้งนั้น
มีอะไรบ้างครับพี่
นะฮะส้มตำปูปลาร้านะค้รับจานไป
โอ อาหารนอกจริงครับผม
แล้วก็มีอันนี้
นะเดี๋ยวเรา
มีไก่ใช่ไหมครับ
เมนูโปรดหนูนา
เอาหนูนะเฮ้ยไม่ใช่
เอามีหนูนาด้วยเหรอ
หนูนาย่าง
โอ้ยไก่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไก่
ไก่นะฮะ
ตอนก่อนผมขับไปแถวต่างจังหวัด
ทำไมฮะ
ขับรถอยู่รถติดมี
ฮะ
เด็กมาเคาะกระจกเปิดมาเขาบอกเอาหนูไหมครับ
บอกว่า
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่แล้วนะฮะ
แล้วพี่ทำไงฮะ
แล้วนั่งกับเมียไงบอกเฮ้ยมันก็น่าล่ออยู่เหมือนกันนะเอาหนูไหมคะ
โอ้ย
แต่ก่อนที่เขาจะมาเป็นนักมวยเขาเป็นนักบอลมาด้วยนะพี่จอม
จริงเหรอ
อ่ะฮะ
เอานักบอล
ครับ
เป็นผู้รักษาประตูฮะ
อะไร
หรือว่ารปภ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
อันนี้ผมสืบมาเลยที่เซ็นทรัลบางนา
ใช่ครับ ครับผมก็ประมาณสัก8 ปีครับผม
8 ปีเข้ามากรุงเทพ
ครับ
มีเงินติดตัวเท่าไหร่พี่
20 บาทมาถึงกรุงเทพมาถึงเหลือ 20
ตอนนั้น8 ปีที่แล้วมีเงิน20 บาทไม่มาขอพี่วะ
ผม
มาขอกูเนี่ยนะกูให้เลยแบงค์ 500 ได้ควักเลย
ผมไม่รู้จักนี่อ่ะ
ไม่บอกได้แหละตอนนั้น
แหม
โอ้โห
แล้วตอนนี้อ่ะ
ฮะตอนนี้ขอเงินก็
ตอนนี้อ่ะ
เอาบอกตรงนะครับผมอาหารอีสานจะไม่อร่อย
ให้กินส้มตำ
จัดให้อย่างงามครับ
มาก เฮ้ยเดี๋
นี่อาหารอิตาลี
นะ
ยวพี่บาบู
จัดให้อย่างงาม
จัดให้นี่ พี่
ครับ
คลิปด้าน
อ๋อผิดแล้วครับโอ้โทษทีครับ
โทษนะ โทษนะ นี่ถ้าไม่ใช่นักมวยกูด่าไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย
โอ้
เหี้ยนักมวยไม่กล้าด่า
เอาพี่ด่าแล้วพี่ มีวิธีการคลายเครียดผ่อนคลายก่อนชกอะไรไงฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะคุณพี่
โอ้โหนี่มาอเจ้าเลยทีเดียว
สวัสดีเจ้าค่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้โหเฮ้ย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 
สวัสดีเจ้าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
แล้วเมียเขาลงมา
อ้าวพี่เจ้าคะรับทานอะไรอยู่เจ้าคะ
ครับ
ทรงดีเหมือนกันนะเนี่ย
อาหารฝรั่งครับผม
อาหารฝรั่ง
ฝรั่งอิตาลี
ฝรั่งคีเหรอเจ้าคะ
ครับ
ฝรั่งขี่แล้วไม่ใช่ขี่ธรรมดานะ
ที่อะไร
คีอะไรเจ้าคะ
ขี่นักมวยขี่นักมวย
คะ
ทีเนี้ยมันมาดราม่าต่อลิกกี้
ว่า
นะครับพอหลังจบแล้วเนี่ย ทางคู่แข่งของแหลมเนี่ยเหมือนเขาไม่ค่อยยอมเขาใช้โลกโซเชียลเป็น
ครับ
ปั่นเหรอปั่นเหรอ
อาวุธ ใช่ไหมเขาก็บอกว่าเนี่ยดูหน้าผมสิดูหน้าแหลมดิ
อ๋อ
อ่า
แหลมหน้าบวมผมนี่หน้าแบบหล่อๆเลยแล้วคิดคุณ
อ่า
ครับ
คิดเอาเองว่าใครชนะแล้วเรารู้สึกไงรู้สึกแบบโกรธไหมอยากเตะหน้ามันไหมอยากอะไรเงี้ย ที่มันอยู่ดีมันคือเหมือนเขาไม่มีสปิริตอะ
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
ไม่โกรธครับไม่โกรธ
ไม่โกรธ
ไม่โกรธ
ฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้า
อ่า
เฮ้ยฮวนไอสัตว์
อ๋อเดี๋ยว
มึงเจอพี่แหลมกูไอ้เหี้ย
อ่า
หลายทีได้ไอ้เหี้ยมึงเล่นโซเชียลเนี่ยสัตว์
อย่านะครับเดี๋ยว
มึงเจอแหลมกูคราวหน้าเนี่ยมึงโดนเตะหน้าแน่
เวลาว่างหลังจากชกมวยฝึกซ้อมของพี่แหลม
อืม
ศรีสะเกษ
ครับ
ทำอะไรบ้างฮะไล่จากเช้าเย็น
ตื่นมากินข้าว
ตื่นมา กินข้าว
ๆ
แล้วก็เต้นเต้น
เฮ้ย
เฮ้ยเรียนเต้น
เพียงแค่
เฮ้ย
เขามี cover
เต้นได้ทั้งเพลงเลยพี่
ร้องไงคะแนน
ไม่ได้ครับไม่ได้เลย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
โอ
แอบ้สนใจให้นิดนิดแต่เธอไม่ใช่ไหม
นี่
บินเค
ไอเพลงคุกกี้ใส่กัญชาอะไรนี่ใช่ไหม
อ่า
อุ้ยเต้นด้วยชอบด้วยเหรอพี่เคพี่แหลม
เขาก็ชอบกันทั้งบ้านทั้งเมืองแหละ
ฮะใช่โอ้โห
เอ้ย ของพี่บาบุก็ได้กระตาปั่นปั่นปั่นไป
ฮะ
เดี๋ยว
โทษนะอันนี้เอาไว้ทำอะไรผมเห็นมีหลายอันเลย
อ๋ออันนี้เอาไว้ให้หลบหมัดครับหลบ
หลบหมัดอ๋อพี่หน้าตาไว
ใช่ครับ
นี่ในสายตาโอ้โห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 
ให้พี่บะหมูอ่ะพี่บะหมูให้ซ้อมพี่ลิกกี้
เดี๋ยวไปถอย
ไอ้บ้า
ไม่ใช่ที่ใส่มะม่วง
ไม่ใช่ตะกร้อ
เหรอ
ขอดูนักมวยเขาโดดเชือกนะเขา
ดู step ดู step ดู step แล้วมวยนี่เขาคู่กับการโดดเชือก
เวลาโดดนี่เขาจะเร็วมากพี่แหลมโดด
แต่เมื่อกี้ลองพี่คะแนนลองเชือกแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
คะแนนโดดเชือกเป็นไหม
มีครับมีเชือกยาวมี
เป็นนักมวยใหม่
มาจ๊อบ
โอ้ย
เออได้ เดี๋ยวก่อนอันเนี้ยชินแล้วอันเนี้ยชินแต่อันเนี้ย
นะครับตอนนี้เป็นการลงนวมกันนะฮะเป็นการอุ่นเครื่องให้กับ เจ้าแหลมนะครับเจอกับนักมวยอาหรับนะฮะ ลิกกี้น้อยเกลียดบ้านช่องไม่ยอมกลับบ้านด้วย นะครับโอ้นี่มึงทำอะไรเนี่ย
ไหว้ครู
เป้ง ลิกกี้ยับซ้ายตามด้วยขวา แหลมยังจดจดจ้องจ้องปัดป้องอยู่นะครับอยู่นะครับ นี่อ้าวครับยับเข้าไปที่หน้า ยับซ้ายเข้าไปครับ หนีแล้วฮะลิกกี้หนีแล้ว ลิกกี้มึงอย่าเอาฮาดิ เฮ้ยเฮ้ย
เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับรายการไม่มีสาระครับผม
แหลมพูดตรงนะ ไม่ใช่พูดอย่างนั้นไม่ถูกเขาเรียกว่ารายการเหี้ยๆแบบนี้
เดี๋ยว ให้พี่แหลม
ผมก็เพิ่งเห็นนี่ครับรายการไม่มีสาระจริง
พี่แหลมมา
โอ้
ปันหม้อตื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 ้อแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยพอแล้วเหรอ
เอา พอแล้วพอแล้ว พอแล้วผม ไม่เป็นอย่างเงี้ย
ฝากติดตามมันด้วยนะฮะแล้วก็พูดตรงๆนะดูกันเยอะๆนะครับถ้ายอดวิวเนี่ยทะลุ1 ล้านเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาพวกมากระทืบศรีสะเกษให้ดูเลยครับ